ปัจจุบันสีทาบ้านมีให้เลือกอย่างหลากหลาย มีหลายเฉดหลายสีหลายคุณสมบัติ แต่จะรู้ได้อย่างไรว่าสีประเภทไหนเหมาะกับบ้านของคุณ วันนี้นายช่างจะพามาดูประเภทของสีที่จะมาช่วยเพิ่มสีสันของบ้านให้น่าอยู่ ทั้งภายนอกภายในกันครับ สีทาบ้านคือส่วนผสมของผงสีที่ให้ความสวยงาม สารยึดเกาะที่ทำให้ติดทน ตัวทำละลายที่ทำให้สีไม่จับเป็นก้อน และสารเติมแต่งอื่นๆ ที่เพิ่มคุณภาพของสี โดยสีทาบ้านที่เราใช้กันทั่วไป จะแบ่งออกเป็น สาม ชนิด ซึ่งแต่ละชนิดจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน หนึ่ง สีทาภายนอก สีที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทนทานกว่าสีภายใน เพราะต้องเจอกับแดดและฝน เราจึงต้องเลือกสีทาภายนอกที่ทนต่อสภาพอากาศ ทั้งความร้อน แสงแดด แรงลม และความชื้นสามารถปกปิดรอยร้าวและรอยแตกรายงาของผนังได้ เนื้อสีลื่นเป็นเงาไม่จับฝุ่นง่าย สามารถขัดและทำความสะอาดรอยเลอะคราบสกปรกบริเวณผนังออกได้ง่าย ป้องกันเชื้อราตะไคร่น้ำได้ดี และสามารถสะท้อนความร้อนได้ ไม่ทำให้บรรยากาศในบ้านร้อน สอง สีทาภายใน แม้จะเป็นสีที่ไม่ต้องเจอสภาพอากาศ แดดฝนเท่าไหร่นัก แต่การเลือกสีทาภายในก็มีความสำคัญเช่นกัน เนื้อสีต้องมีความละเอียดเป็นเงา เพื่อให้ผนังภายในบ้านสวยงาม สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย และทนต่อแรงถูขัด เนื้อสีไม่หลุดลอก สามารถป้องกันเชื้อรา แบคทีเรีย และคราบหมองคล้ำที่เกิดจากเชื้อรา ปราศจากกลิ่นฉุน สารระเหยที่เป็นอันตรายต่อผู้อยู่อาศัย สาม สีรองพื้นเพื่อให้เกิดโทนสีที่ต้องการ และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะของสี โดยสีรองพื้นจะมีอยู่ สอง ชนิดคือ สีรองพื้นปูนใหม่ คือปูนที่เพิ่งฉาบใหม่ และรอให้แห้ง ไม่เคยผ่านการทาสีทับหน้ามาก่อน สีทารองพื้นปูนใหม่ จึงต้องมีคุณสมบัติพิเศษ คือการกันด่าง และช่วยการยึดเกาะที่ดี ระหว่างผนังฉาบปูนและสีทับหน้า ส่วนการทาสีปูนเก่า คือพื้นผิวปูนเก่าที่ฉาบไว้นานแล้ว ส่วนใหญ่จะมีคราบสิ่งสกปรกและคราบไขมันฝังแน่นที่พื้นผิว จึงต้องเลือกสีทารองพื้นปูนเก่า ที่มีคุณสมบัติพิเศษที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะ เพื่อเคลือบทับรอยเหล่านั้น เมื่อเรารู้องค์ประกอบและชนิดของสีทาบ้านแล้ว หวังว่าทุกคนจะสามารถเลือกสีทาบ้านได้ง่ายขึ้น หรือถ้ามีข้อสงสัยต้องการผู้ช่วยในการดูแลเรื่องการทาสี นายช่างเรามีบริการทาสีที่พักอาศัยทั้งภายนอกและภายใน มีดีไซเนอร์คอยให้คำแนะนำ เพิ่มสีสันให้สวยสดอย่างมีมาตรฐาน ดำเนินการอย่างมีขั้นตอน เช็ดผิวทำความสะอาด เก็บรอยแตกร้าวให้เรียบเนียน ทาสีรองพื้นก่อน แล้วทาสีจริงสองรอบ เลือกสีให้เหมาะสมกับผู้อยู่อาศัย คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก พบกับบริการนายช่างได้ที่จุดบริการเคาน์เตอร์นายช่างทุกสาขา หรือโทร หนึ่งเจ็ดสี่หกต่อหก นายช่าง ครบทุกงานสร้าง ตัวจริงเรื่องงานช่าง